สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Small นะ คลิปนี้ผมจะมาเป็นไกด์สอนเล่น Sylas นะฮะเป็น Sylas mid lane นะฮะ ก็เป็นตัวโปรดของผมเลยนะฮะ คลิปนี้เจอกับโยเน Sylas เจอโยเนเนี่ย Sylas ก็ค่อนข้างสู้ได้นะ สู้ได้เหมือนกัน เพราะว่า Sylas ก็มี damage ที่รุนแรงเหมือนกัน เวลาโยเนกด E เข้ามาเนี่ย Sylas สามารถสวนกับเขาได้เลยสู้กับเขาได้เลยแต่ว่าก็อาจจะ สู้สุดใจไม่ได้อะคือถ้าสู้สุดเนี่ย Sylas แพ้แน่นอน เพราะว่าโยเนมี Ignite นะฮะ ส่วน Sylas เนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นเป็น tele นะ ถ้ามี Ignite ก็อาจจะไหวนะ แต่ว่าผมเล่นเป็น tele อยู่แล้วนะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยว่าประโยชน์ของ tele เนี่ยมัน สุดติ่งขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูจังหวะตอนเวลหนึ่งกันก่อนนะ คือทุกเล่นเนี่ยเวลหนึ่งสำคัญมากๆนะ เราต้องเล่นตอนเวลหนึ่งเวลสองเนี่ยให้ดีๆ ถ้าเราเล่นตอนเนี้ยดี คือมันก็จะส่งผลดีไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราบาปตั้งแต่ช่วงนี้เนี่ยมันก็จะลำบากแล้ว นะคือจังหวะนี้เนี่ยต้องพยายามหาทำหา trade ให้โยเนเสียเลือด คือโยเนเนี่ยจะเก่งช่วงเวล3นะเวล1เวล2เนี่ยจะไม่ได้เก่งมาก คือจะเก่งช่วงเวล3นะ เพราะฉะนั้น Sylas ก็ต้องหาจังหวะตอดเลือดขอให้ได้ เพราะว่าเราเป็นออกเอา Corrupting มาไงเห็นไหมคือเรา trade คุ้มกว่า ถ้าเราเอายามา 3 ขวดแล้วก็มีเนี่ยคุกกี้เนี่ย ส่วนโยเนเนี่ยเป็น Doran Blade แล้วก็เลือด เพราะฉะนั้นเขาต้องกลับบ้านก่อนเราแน่นอน แล้วเรามี tele ด้วย แต่ก็อย่างนั้นนะฮะเราไม่สามารถ trade สุดได้เพราะว่าเขามี Ignite ไง ถ้าเรา trade สุดเนี่ยเราตายแน่นอน นะก็ต่อเลือดเสร็จปุ๊บก็มารับ minion ใต้ป้อมไปนะ Sylas รับ minion ใต้ป้อมได้ค่อนข้างดีนะ ปรับไป นะรับค่อนข้างดีนะโยเนตัดสินใจกลับบ้านไปนะ เพราะว่า เลนมันดันอยู่ตรงนี้ไง ถ้าเขามาพยายามดันเลนเนี่ยจะโดนป่า gank อาจจะโดนป่า gank ได้แต่ว่าเขาก็จะเสีย minion ไปนะ ซึ่งเวลผมก็จะนำโยเนไป แล้วถ้าผมเอา tele มาด้วยเนี่ย เวลนำเยอะแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะช่วงต้นเกมก็ไปแบบนี้ไปก่อนนะ พยายามหาจังหวะทำหาจังหวะ trade แต่ว่าอย่า trade สุด คือต้อง trade แล้วสามารถออกมาได้ด้วยนะ อย่าตาย เรามาดูจังหวะนี้กันนะฮะ ผมสามารถ trade กับเขาได้แล้ว เพราะว่า minion ฝั่งของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อัพ Q นะ ผมอัพเป็น W ขั้น2พอรู้ว่ายังไงโยเนก็ต้อง trade ตามนั้นถ้าโยเนเข้ามา trade เนี่ยผมสามารถ trade สวนเขาได้เลย ไหมเพราะว่าผมอัพ W ขั้นที่ 2 แล้วก็มีพี่ม้ามา gank นะ พี่ม้าโขกไปนะกระเด็นเข้าป้อมไป แต่วันนี้ wave ใหญ่นะครับ จริงๆเนี่ยผมควรให้ม้าช่วยดันนะ แต่ว่าไม่ต้องครับส่วนจะกดแฟดเข้าไปกด skill ไปไม่โดนนะ ก็เลยทำให้ต้องแลกกันไปนะแล้ว wave ก็ค้าง ถ้า wave แบบนี้เนี่ยรีบเรียกป่ามาดันเลยนะพอ ไม่ฉะนั้นเราจะเลนระเบิด ก็ให้ป่ามาดันไป ให้ wave เขาเข้าป้อมไปโยเนก็จะเสีย wave แล้วผมก็จะไม่ wave พัง เนี่ยจังหวะนี้เนี่ยผมตายปุ๊บผมเกิดมาผม tele ไปข้างล่างดูเลือดข้างล่างดิแบบหวานฉ่ำอ่ะ คึม double kill คึมไล่ต่อยไปไล่ต่อยไป ต่อยไปต่อยไปต่อยไปพี่ม้ามาเหมือนจะล้านะแต่ว่าพี่ม้ารู้นะว่าใครเป็นคนแบกตานี้พี่ม้าก็เลยตัดสินใจไม่ล้านะให้ Small ไป Small แบกพี่ด้วยเรียบร้อยฮะได้เป็น triple kill มาเลย นะเดี๋ยวดูฮะหลังจากนี้จะเป็นภัยพิบัติระดับมังกรของแบบโยเนเลย หลังจากที่ผมได้4 kill ไปนะผมก็ขึ้นเป็นสมุดลด cooldown มาแล้วก็ Seeker's Armguard นะฮะ คือต่อให้ผมได้ kill เยอะเนี่ยผมก็ยังต้องระวังตัวอยู่นะคือก็คือต้องออกของป้องกันบ้างเนี่ยจังหวะนี้เข้าไป trade เห็นปะ4 kill trade ยังไงก็ชนะนะคือเราได้4 kill เลยอย่าไปกลัวเลยแต่ละ4 kill นี่คือแบบ 2-1 ยังไหวเลยนะบางจังหวะเนี่ยปรับเรียบร้อย อาจจะเหมือนเห็นว่ามันง่ายๆนะแต่ว่าก็เพราะว่ามันได้4 kill มามันก็เลยแบบ damage ก็เลยแบบรุนแรงไปแล้วตอนนี้ผมอัพเป็น W นำนะฮะคือเจอโยเนเนี่ยสามารถอัพเป็น W นำได้ เพื่อจะทำให้เราสู้เลนได้สบายๆเลยแล้วก็พยายามมาตีป้อมคือมีบูเนี่ยเราดันอย่างเดียวเลยไม่ต้องสนใจ แล้วแซกเนี่ย มัน gank Sylas ค่อนข้างยากเพราะว่า Sylas มี skill E ในการหลบ E ของแซกได้ก็เลยเล่นแบบ aggressive ไปเลย เรียบร้อยนะดันเสร็จก็ ulti โยเนมาตอนนี้เนี่ยจากฆ่าแซกแต่ว่าแซกเนี่ยเขา reaction ค่อนข้างดีนะคือกด E หนีไปเลย นะก็เลยรอดไปได้นะก็คือแต่ว่าให้เฮคาริมได้เวทไปจังหวะนี้โมโหฮะเดินเข้าไปต่อยกด ulti ไม่โดนก็เลยโมโหต่อยโยเนซะเลยเรียบร้อยนะโยเนโดนไปอีกครึ่งหลอดนะ คือถ้าเราเป็นโยเนตอนนี้เนี่ยอย่าพยายาม trade อย่าพยายามทำอะไรให้เสียเลือดนะเพราะว่ามันโดนได้ นะคือถ้าใครเป็นโยเนสภาพนี้เนี่ยคืออย่าพยายาม trade คือล้าน minion ใต้ป้อมไปเรื่อยๆนะอย่าพยายามสู้อย่าพยายามต่อต้านเนี่ยตอนนี้ผมเวล7เนี่ยผมสามารถได้เขาได้เลยเพราะเลือดเขาไม่เต็มเห็นไหมเนี่ย แล้วก็แค่รอเรียบร้อย บับบับเรียบร้อย solo queue คือมันชิวๆเลยตอนนี้นะก็คือ ผลทั้งหมดเนี่ยก็คือมาจากการ tele ไปข้างล่างนี่เองคือบางคนอาจจะคิดว่า spell teleport ไม่ดีนะคือมันดีมากๆนะถ้าคุณใช้เป็นเนี่ยในบางจังหวะเนี่ย คือมันเป็น spell ที่ดีมากๆพอถึง nerf ให้มัน cooldown นานมาใช่ไหมมันเป็น spell ที่ cooldown นานที่สุดในเกมละเพราะว่ามันดีแบบนี้แหละ เนี่ยก็กลับบ้านไปได้มา6 kill นะฮะเดี๋ยวเราไปดู จังหวะต่อไปกันเลยดีกว่ามาดูจังหวะนี้ฮะเป็นจังหวะโยเนยืนว้านะโยเนไม่เห็นผมแต่ผมเห็นเขาเพราะว่าผมมีวอร์ด ไปฝ่าไปโดนปิดตัวหนึ่งเต็ม solo queue นะคือ โยเนก็เล่นยากแหละคือมันเกิดเกินไปไงคือมันได้มา4 kill อ่ะมันแบบมันไม่มีทางสู้ได้แล้วในเลนคือถ้าเลนโยเนจะระเบิดเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะ แต่ว่ามันก็เป็นจังหวะที่ทีมก็ไม่ได้ตั้งใจจะแจกเขาใจว่ามันเป็นจังหวะที่เขาไป gank แล้วผม tele ผมก็เลยได้อะไรเงี้ยมันคือจังหวะที่มันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มันก็ต้องเข้าใจกันถ้าใครโดนจังหวะนี้ไปเนี่ยก็ต้องเข้าใจ คือโยเนก็สามารถเลือกที่จะเล่น safe ได้ตั้งแต่ต้นนะอะไรเงี้ยจังหวะนี้ฮะเหมือนจะโดน gangbang นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า ตัดสินใจก๊อป ulti แซกมานะฮะแล้วก็กระโดดกระโดดต่อยไปดูดเลือดมา300นะพี่ม้ามาซ้อนทันแซกกดกระโดดกด ulti ค่อนข้างสวยฮะจังหวะนี้ผมเดินหลบ ulti โยเนโดน ulti ไพ่ไปไม่ตายนะเพราะว่ามี skill W แล้วก็โซโรกะนะฮะไล่มาฮิวกดแฟดมาฮิวเลยก็ทำให้ผมไม่ตายนะจังหวะนี้เหมือนจะยังไม่กลับ นะแคสเปียเดินหลงมานิดนึงนะฮะโดนซ้อนตายไปเรียบร้อย เกมนี้น่าจะชิวๆแล้วแหละถ้าผมไม่โยนนะเดี๋ยวเราไปดูจังหวะอื่นกันดีกว่า มาจังหวะนี้ผมมาอยู่ที่เลนล่างนะฮะเหมือนกับว่าจะเดินมาระเบิดเลนล่างนะเข้าไปวูคองกดแฟดค่อนข้างสวยฮะก็ ulti เขาสเปียไปแล้วกดไปแต่ว่าฝั่งตรงข้ามหันหลังไว้ได้ทันนะก็เลย พี่ม้าเนี่ยเหมือนจะลึกเกินไปผมก็เลยต้องตัดสินตามเข้าไปนะกด skill โดนตัวปลอมนะฮะแล้วก็ ต่อย creep oh my god เมื่อกี้เดี๋ยวผมต่อย creep แบบตัวกระเด็นไปเลยอะมันก็เลยทำให้ผมต้องตายไปแล้วก็เสีย shutdown ให้วูคองไปน่าจะได้1,000ไหม เมื่อกี้นี้นะก็ ค่อนข้างรวยนะค่อนข้างรวย โอเคเดี๋ยวเรามาต่อจังหวะนี้กันเลยนะฮะคือตอนนี้เนี่ยผมไม่มี shutdown ในตัวแล้วมีแค่300เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเล่นแบบไหนก็ได้นะที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะผมก็เลยเล่นแบบ aggressive ไปเลย Sylas ต้องเล่น aggressive นะ Sylas ติ่มๆเนี่ยคือ Sylas ที่ตายไปแล้วนะฮะแคสเปียนะกด ulti ไปไม่โดนแซกกด skill E มาผมต้องตัดสินใจกดแฟดนะเพราะว่าเพื่อไม่อยากให้โดน knock up ถ้าเราโดน knock up เนี่ยเราอาจจะตายได้เลยโดยที่เราไม่ได้กด skill อะไรนะก็ตัดสินใจแต่ว่าไพ่มานะไพ่กด ulti ไปทำให้ได้ค่าผมไปนะแต่ว่ามีไคสาเดินมาซ้อนฮะไคสาเก็บ skill ไพ่ไปได้ คือจังหวะเมื่อกี้เนี่ยจังหวะที่ผมแฟดเนี่ยอาจจะคิดว่าแฟดเร็วไปหรือเปล่าแต่จริงๆมันควรแฟดนะเพราะว่า ถ้าโดน knock up ของแซกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะโดนเมียนมาต่อซึ่งถ้าเราโดนเมียนมาเนี่ยเราจะโดนแคสเปีย flank รัวๆโดยที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยคือเราจะตายไปเลยนะจังหวะไหนที่เราควรแฟดเราต้องแฟดให้เร็วๆนะอย่าไปรอให้เลือดน้อยแล้วแฟดไม่งั้นมันจะเป็นแฟดที่แบบไม่มีประโยชน์อ่ะคือมันแฟดไว้หนีอย่างเดียวอ่ะ มาดูจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ทีมผมเนี่ยเลือกเปิด Baron นะเพราะว่า damage ค่อนข้างเร็ว damage ของ Sylas แล้วก็ไคซาเนี่ยตี Baron ค่อนข้างเร็วนะแล้วก็เราเกิดนะจังหวะนี้วูคองเหมือนจะหลุด position มานิดนึงนะฮะ ทำให้ต้องวิ่งหนีไปผมตัดสินใจกดแฟดไปหาโยเนเพื่อจะก๊อป ulti นะฮะแล้วโยเนก็เสียเลือดไปเยอะไพก็โดนไปครึ่งหลอดนะฮะจังหวะนี้แยก fight กันนะวูคองตัดสินใจกดแฟดแล้วกด ulti ใส่เพื่อนนะแต่เหมือนกับว่า ทีมของวูคองเนี่ยจะไม่อยู่ก็เลยทำให้วูคองต้องตายไปนะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่าน่าจะมีจังหวะ fight ต่อนะเพราะว่าผมน่าจะชวนทีมไปได้นะคือมันต้องได้อะจังหวะเนี้ยคือเรามี Baron เราควรเล่นจาก Baron นะจังหวะนี้กดต่อยไปกด E หลบ skill ไพ่มา แล้วก็พยายามหาทำในบางจังหวะนะแซกกระโดดมานะฮะ โดนหรือเปล่าโอเคไม่โดนใครแต่หมายความว่าตัดสินใจเขาจะมา ทำที่แผงหลังนะม้าเข้าไปควงนะม้าหันหลังหลบแคสเปียค่อนข้างสวยฮะจังหวะนี้กลับมาตายไป แซกกระโดดมาหลบต่อยหลบ skill โยเนยังไม่ถอย คือจังหวะนี้เนี่ย ผมว่ามันควรดันต่อนะคือไม่ควรกลับบ้านควรดันให้มันแบบเอาป้อมนี้ก็ได้อะคือเพื่อจะไม่ให้เสียเวลาของ buff Baron ไปซึ่งตอนนี้เราออยังไงก็ชนะแต่ว่าเหมือนกับว่าเมื่อกี้เนี่ย ไคซาจะกลับบ้านแล้วก็ โซลกาก็ตัดสินใจเดินกลับบ้านด้วยมันเลยทำให้แบบ บวกกันแบบ ไม่ได้เข้าพร้อมกันอ่ะ จริงๆเราสามารถออได้นะเพราะว่าผมเกิดมากๆเลย วันนี้เดินไปก๊อปติครับโซเปียมาฮะแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามจะเอา inhibitor วูคองมาโดนต่อยไปดูดเลือดเข้ามา300นะฮะดูดเลือดแรงมากๆนะใครสายยิงฟรี กด E เข้าไปไล่ยิงแคสโซเปียนะกด cleanse แล้วก็กด ulti เข้าไปยิงนะค่อนข้างพลิ้ว โยเนมาอีกตัวกับแซกจะได้หรือเปล่าแซกกด skill โอ้โหต่อยพ่าย ได้ inhi หรือเปล่าครับจังหวะนี้ โอเคนะได้ inhi ไปค่อนข้างคุ้มอยู่ มาดูจังหวะนี้นะฮะเป็นจังหวะที่ผมมาอยู่เลนล่างอีกแล้วนะฮะคือจะอยู่เลนล่างตลอดเลยจังหวะนี้แซกเดินมาเพื่อจะหาที่ฟาร์มนะแต่เหมือนกับว่าจะเดินมาเจอผม ก็เลยต้องตัดสินใจหนีไปนะแต่ว่าผมเหมือนกับว่าจะยังไม่หนีนะเพราะว่าวอนมากๆวอนที่จะบวกมากๆเกิดจัดๆเดินไปต่อยวูคองนะ trade ยังไงก็ trade รู้ได้ฮะกอบันติวูคองมาเดินไปควงพิ้วใส่นะโดน stun พายไปตัดสินใจเข้าต่อต่อยไปดูดเลือดมา500นะฮะวูคองเลือดเหลือนิดเดียวกดควงต่ออีกทีนึงนะฮะแล้วก็แซกกระโดดไปไม่โดนแต่ว่าเหมือนกับว่าจะทำท่าเซียนนะเพื่อจะผลักผมมาข้างหน้านะผมกด skill ไปโดนพายนะไล่ต่อยมาแซกตัวใหญ่นะฮะแต่ว่าโดนต่อยไปแตกเหมือนกัน ทีมก็ฆ่าไปได้อีก2ตัวนะก็เป็นการเก็บ5 kill เลยแบบทีมผมไม่ตายเลย นะก็ เกมนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าง่ายๆเพราะว่าผมเอา teleport มานะคือจริงๆเนี่ย ผมเห็นหลายคนนะคือไม่ค่อยชอบเอา rune teleport มาเพราะว่าคิดว่า rune มันไม่ดีแต่จริงๆมันเป็น rune ที่เทพที่สุดนะถ้าคุณใช้ถูกจังหวะเนี่ยจะเป็น ไม่ใช่ rune นี่ spell ที่เทพที่สุดเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ